การปรับปรุงดินดาน ดินดาน หมายถึง ชั้นดินที่อัดตัวแน่นทึบ และแข็งเป็นแนวขนานกับหน้าดิน มักเกิดที่ระดับความลึกดินประมาณ 20-50 เซนติเมตร ปัญหาของดินดาน เป็นอุปสรรคต่อการชอนไชของรากพืช และการไหลซึมของน้ำ และการถ่ายเทอากาศที่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโต และการให้ผลผลิตของพืช สาเหตุการเกิดดินดาน 1. เกิดจากการสะสมและอัดตัวแน่นของดินเหนียว 2. เกิดจากการสะสมและแข็งตัวของปูน 3. เกิดจากการสะสมและอัดตัวแน่นของอนุภาคทรายแป้ง และอนุภาคทรายละเอียด 4. การไถพรวนที่ระดับความลึกเดิมติดต่อกันเป็นเวลานาน 5. การไถพรวนในขณะที่ดินมีความชื้นสูง 6. การใช้เครื่องจักรกลขนาดใหญ่ลงไปเหยียบย่ำในแปลง พื้นที่เกิดชั้นดินดานในประเทศไทย การเกิดชั้นดินดานระดับหนึ่งมีโอกาสเกิดชั้นดินดานได้น้อย เนื่องจากพื้นที่เป็นเนื้อดินละเอียด มีปริมาณทรายแป้งน้อย อนุภาคของดินเป็นแบบก้อนเหลี่ยมและก้อนกลม ซึ่งทนทานต่อแรงไถพรวน และแรงกดทับจากเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ การเกิดชั้นดินดานระดับ 2 มีโอกาสเกิดชั้นดินดานในระดับปานกลาง เนื่องจากพื้นที่เป็นเนื้อดินค่อนข้างละเอียด มีปริมาณทรายแป้งปานกลาง อนุภาคของดินเป็นแบบก้อนเหลี่ยม ซึ่งทนทานต่อแรงไถพรวน และแรงกดทับของเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ปานกลาง การเกิดชั้นดินดานระดับ 3 มีโอกาสเกิดชั้นดินดานในระดับสูง เนื่องจากพื้นที่เป็นเนื้อดินค่อนข้างหยาบ มีปริมาณทรายแป้งสูง โครงสร้างของดินแน่นทึบ ซึ่งทนทานต่อแรงไถพรวน และแรงกดทับจากเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ได้น้อย การแก้ไขปรับปรุงดินดาน 1. การปลูกพืชทำลายชั้นดินดาน เช่น การปลูกหญ้าแฝก 2. ลดการไถพรวน ไถพรวนเท่าที่จำเป็น 3. การเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน เช่น การใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก การไถปุ๋ยพืชสด หรือเศษซากพืชลงในดิน 4. ไม่ไถพรวนขณะดินมีความชื้นสูง ควรไถพรวนหลังจากฝนหยุดตกประมาณ 5-7 วัน 5. ไถระเบิดดินดานทุก 3 ปี ในกรณีที่ไม่สามารถไถระเบิดดินดานทั้งแปลง สามารถแก้ไขโดยการใช้รถขุดเจาะดินผ่านชั้นดินดานเป็นบางจุดในแปลง เพื่อให้น้ำซึมผ่านได้ ไถระเบิดดินดานด้วยเครื่องเตรียมไถระเบิดดินดาน หรือริปเปอร์ เมื่อดินมีความชื้นน้อยที่ระดับความลึกดิน 45 เซนติเมตร พ่วงกับรถไถขนาด 90 แรงม้า โดยทำการไถสองรอบ รอบแรกไถไปตามแนวยาวของพื้นที่ก่อน และรอบที่สองไถไปตามแนวขวางของพื้นที่ หรือที่เรียกว่า ไถตัดกันเป็นตาหมากรุก เพื่อให้ชั้นดินดานแตกร้าวสม่ำเสมอรอบทิศทางทั่วทั้งพื้นที่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานวิจัยปฐพีกายภาพ กลุ่มงานวิจัยปฐพีวิทยา กองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตร กรมวิชาการเกษตร โทรศัพท์ 02 579 6592